สังเกตดีๆ มี 8 พฤติกรรมเหล่านี้โรคไตนะคะมาเยือนแน่นอนนะคะโรคไตนะคะเป็นอีกหนึ่งโรคนะคะร้ายแรงนะคะที่เรานะคะไม่ควรมองข้ามเลยนะคะเพราะในปัจจุบันนะคะเริ่มพบมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ยิ่งเป็นเกี่ยวกับโรคพวกไตเรื้อรังนะคะไม่ได้มีเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะเดี๋ยวนี้นะคะก็เริ่มที่จะพบในเด็กมากขึ้นนั่นเองนะคะเนื่องมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันและก็การรับประทานอาหารของเรานะคะซึ่งมีสุ่มเสี่ยงนะคะที่จะทำให้เกิดโรคไตนะคะนั่นเองนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามันมี8พฤติกรรมอะไรบ้างนะคะที่เราจะเข้าในกลุ่มเสี่ยงของโรคไตจะมาเยือนเรา1ก็คือว่าชอบกั้นปัสสาวะบ่อยๆใช่ไหมคะปวดแล้วแต่ก็ยังไม่ไปเข้าห้องน้ำนะคะก็คือรอรอไปก่อนนั่นเองนะคะ2ก็คือว่าดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือมากเกินไปนั่นเองนะคะบางคนเข้าใจนะคะว่าถ้าดื่มน้ำมากๆมันก็ช่วยไปขับของเสียในร่างกายเรานะคะแต่มันเป็นการเพิ่มการทำงานของระบบไตนั่นเองนะคะ3ก็คือว่ารับประทานอาหารที่มีรสจัดเปรี้ยวเค็มหวานมันนะคะตามใจปากของเรานะคะเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะคะ4ก็คือว่ารับประทานอาหารจำเพกโปรตีนนะคะเกินความจำเป็นนะคะ5ก็คือว่า รับประทานอาหารสำเร็จรูปมากเกินไปนะคะเนื่องจากการใช้ชีวิตของเราใช่ไหมคะเอาที่มันสะดวกสบายง่ายๆงดได้ก็ควรงดนะคะ6ก็คือว่าพักผ่อนน้อยนะคะไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ7ก็คือว่าดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเกินไปนะคะใครเป็นนักดื่มอยู่ก็ลดเพลาๆลงหน่อยนะคะ8ก็คือว่าซื้อยามาใช้เองโดยที่ไม่ได้ปรึกษาคุณหมอนั่นเองนะคะพฤติกรรมเหล่านี้นะคะใครสังเกตตัวเองบ้างนะคะว่ามีข้อไหนบ้างใน8ข้อนี้นะคะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นั่นเองนะคะเพื่ออะไรเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานั่นเองนะคะให้ห่างจากโรคไตนั่นเองนะคะเห็นไหมนะคะว่า8พฤติกรรมเหล่านี้นะคะถ้าเรานะคะสังเกตตัวเองนะคะโรคไตไม่มาเยือนเราแน่นอนนะคะ